ลมแรงมาก ตอนนี้ อยู่บนยอด กวงอยู่ถ่ายแล้ว ที่เราจะมาดู เดี๋ยว เรามาทดสอบกัน ว่าสวยจริงไหมเดี๋ยวพาเดินรอบๆ-20บวกลม กลายเป็น-30นะ ที่ยังมีลมอยู่เหมือนเดิม นี่ อันนี้คือทะเลสาบ คานาส ซึ่งเราก็สามารถดูผ่านกล้องนี้ได้นะ แล้วก็แต่ต้องจ่ายเงิน แน่นอนอยู่แล้ว แต่ปุ๊บ คงอยู่ถ่ายตอนนี้ทะเลสาบก็ กลายเป็น ลานสเก็ตที่ใหญ่มาก เรือไม่สามารถผ่านไปได้ เพราะว่าตรงนั้นแล้ว ส่วนตรงนั้น จะเป็นที่ท่าเรือ ไม่ไหวแล้ว ขอตัว โอ้ย